รับข้อมูลจากท่านเจ้าหน้าอำเภอน้ำหนาว มาถามว่าอาจารย์ไปไหนมา ท่านบอกว่าไปกับอาจารย์บารมี ไปที่ วัด คลองตะนันไปนิมนต์หลวงพ่อสมจิตมา อาตมาว่าหลวงพ่อมาไหมอาจารย์บอกเขามา นะหลวงพ่อสมจิตมาด้วยแต่มาภาคทิพย์มาตามท่านแต่ไม่ได้นั่งรถมาท่านโยมนะ ไม่เกี่ยวกับพระที่พูดนะ เข้าแถวมานะอย่าไปปิดหัวคนข้างหน้านะโยมนะ หัวก็ไม่ใช่ลูกแก้วจ้ะ นะก็อธิษฐานจิตนะก็เป็นมงคลร่วมกันนะโยมนะให้จิตเป็นมงคลร่วมกัน ได้เป็นสิริเป็นมงคล อีกไม่นานคุณโยมจ๋าใจเย็นๆคนจะรวยต้องอาศัยหนึ่งความขยันสัจจะและอธิษฐานตลอดทั้งเก็บด้วยไม่ใช่ใช้อย่างเดียวนะเราก็ได้ทำบุญร่วมกันนะทำบุญร่วมกันนะก็ได้นำพาสิ่งต่างๆที่อธิษฐานจะได้เป็นสิริเป็นมงคลในการประกอบพิธีในวันพรุ่งนี้นะโยมนะวันพรุ่งนี้วันนี้เป็นการอัญเชิญ เพื่อเป็นสิริเป็นมงคลแล้วก็ปิดทองแล้วก็จะได้ฝังรากอันเป็นเสาเอกคือเราอยากเป็นหนึ่งเอกะคือหนึ่งเราอยากเป็นคนดีที่หนึ่งเป็นคนรวยที่หนึ่งเป็นคนมีสุขภาพดีที่หนึ่งครอบครัวอบอุ่นที่หนึ่ง แล้วก็มีเงินมากมายที่หนึ่งนะเป็นคนมีธุรกิจ ยอดเยี่ยมที่หนึ่ง เรามาปิดทองวันนี้มาอธิษฐานจิตร่วมกับพระอาจารย์บารมี ก็จะเป็นหนึ่งนะโยมนะ เป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่ง ได้อะไรลูกหลานก็จะเป็นหนึ่งในการศึกษาเป็นหนึ่งในมีสติปัญญา เป็นหนึ่งในการความกตัญญูต่อพ่อแม่ เป็นหนึ่งใน การทำคุณงามความดีเป็นหนึ่งในการประกอบธุรกิจ เป็นหนึ่งในการบำเพ็ญต่างๆมันก็จะเกิด เองแล้วก็เป็นเองแล้วก็ได้บารมีอย่างที่คุณโยมอาจารย์ได้นำ อธิษฐานจิตไว้ ว่าทำธุรกิจ มันก็ประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆแล้วก็ประกอบไปด้วยการบูชาการสักการะ นะก็ญาติโยมทั้งหลายก็ใจเย็นๆวันนี้อากาศก็สบายสบายนะอากาศเย็นๆสบาย นะโยมก็ใจเย็นเนอะเย็นวันนี้ก็ จะได้นำพาพระอาจารย์บารมีจะได้ นำพาสวดมนต์แล้วก็จะได้อธิบายธรรมต่างๆแล้วก็คุณโยมอาจารย์ก็จะได้ร่วมด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ร่วมกันบำเพ็ญบุญกุศล คนละเล็กละน้อยนิดหน่อยแล้วก็เป็นพลังแห่งคุณงามความดีพลังแห่งความบริสุทธิ์ เราจะได้ มีการบำเพ็ญบุญกุศลต่างๆแล้วก็ญาติโยมมีโอกาสได้มาร่วมมาบำเพ็ญบุญต่างๆก็จะเกิดประโยชน์ต่อคุณของตัวเองและก็ต่อยอด พระพุทธศาสนาต่อไป สร้างสถานที่แห่งนี้ไว้เป็น ถาวรวัตถุเพื่อแสดงถึงการสักการะบูชาแม้เป็นอมิสบูชาแต่บูชาด้วยความบริสุทธิ์นะปฏิบัติบูชาท่านสาธุชนทั้งหลายก็ปฏิบัติกันอยู่ ไม่มากก็น้อยแต่มาเชื่อว่าอย่างนั้นนะ เป็นการบูชาที่ ทั้งอมิสบูชาแล้วก็เป็นการปฏิบัติบูชา เชื่อว่าชีวิตคนไม่อยากมีเหตุการณ์แห่งการความทุกข์หรือความตกต่ำในชีวิตทุกคนเกิดมาแล้วอยากจะมีแต่สิ่งดีๆงามเพื่อปกป้องคุ้มครองเพื่อดำเนิน ชีวิตและธุรกิจธุรกรรมของตนเอง ก็ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นมีขึ้น เมื่อเรายังประโยชน์ให้เกิดขึ้นมีขึ้น ในตัวเราแล้วเราก็กระจายไปสู่ผู้อื่น เหมือนพระอาจารย์บารมีเป็น ศูนย์กลางแห่งการบำเพ็ญทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมี แล้วก็ สิ่งต่างๆที่ขันติบารมีสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาเป็นส่วนหนึ่งที่พวกเราทั้งหลายได้มาร่วมกันอาจารย์จะพูดอะไรก็เจริญพรเชิญ
มะพร้าวนะครับมะพร้าวที่อยู่บนโต๊ะ ใครก็ตาม ที่นำไปทานคืนนี้ ห้าม ทานเนื้อ ทานได้แต่น้ำนะครับขอให้เสร็จก่อนนะขอให้ปิดทองเสร็จก่อนแล้วดับเทียนก่อนแล้วแจกดอกมะพร้าวเพื่อให้ทุกคนทานแล้วหายป่วย นะครับทานแล้วหายป่วยนะครับ ในช่วงนี้ผมขออนุญาตแทรกอาจารย์นิดนึง เดี๋ยววันนี้คืนเดี๋ยวคุยคืนนี้ดีกว่าเดี๋ยวคืนนี้มีโอกาสหลังจากอาจารย์เดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังว่า สถานที่แห่งนี้เนี่ย เราจะทำไมต้องแบ่งออกเป็น4ส่วน ใน4ส่วนนั้นเนี่ยในแต่ละส่วนนั้นเนี่ยแบ่งออกเป็น4ที่ เกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องแบ่งแบบนี้แล้วแบ่งแล้วได้อะไรแล้วเพราะอะไรถึงแบ่งแบบนี้นะครับผมอยากจะอธิบายให้ฟังว่า เกิดอะไรขึ้น ในพระธาตุผาซ่อนแก้วแห่งนี้ จากนี้ไป เทวดาที่อัญเชิญนลงมานะครับแบ่งออกเป็น4เขตเขตหนึ่งจะแบ่งออกเป็น4อย่างแล้วจึงจะได้อธิษฐานไปพร้อมๆกันโอเคไหมครับงั้นเดี๋ยวคืนนี้หลังจากที่เราทานข้าวกันแล้วนะครับทุ่ม 1 ทุ่มครึ่ง นะครับ 1 ทุ่มครึ่ง นะครับเราจะมา ฟังธรรมข้างล่างนะครับ จากพระอาจารย์ปรมีนะครับ1 ทุ่มขอโทษ1 ทุ่มเราเจอกันนะครับ1 ทุ่มนะครับงั้นใครก็ตามที่ปิดทองแล้วไม่ได้อยากได้มะพร้าว พักเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ปิดทองแล้วปรารถนาอยากได้มะพร้าวบนโต๊ะนะครับเพื่อทานแล้วรักษาโรคภายใน แต่ห้ามกินเนื้อนะครับรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดับเทียนชัยแล้วก็แบ่งมะพร้าวกันนะครับ การนิมนต์ครับ
อาจารย์ก็จะได้นำเรียนตอนเย็นอีกเนาะอาจารย์เนาะมีอะไรก็จะได้โยมอาจารย์ก็จะได้ชี้แจง นะ โยมทั้งหลาย มาที่นี่ได้รับอาหารกาย โยมก็รับประทานข้าวเนาะ อาหารใจ ไม่ต้องขออนุญาตนั่งเลยโยม นะ <laughs> 6 โมงเสร็จแล้วเจริญพรญาติโยมทั้งหลายไปรับอาหารกาย คือไปทานข้าวนะโยมนะ ทานข้าวที่ไหนโยมรู้ไหม โยมรู้ไหม ใครไม่รู้ยกมือขึ้น ทานที่ปากนี่โยม
ขอโทษขอโทษ
จะยกมือได้โยมแม่นี่ก็
หนูไม่ได้ดู
<laughs> อายุเท่าไหร่เนี่ย โยมแม่อายุเท่าไหร่ เคยทานยังไงก็ทานอย่างนั้นแหละแม่ทานที่ปากก็ทานที่ตลอด นะ นี่ อ้าวโยมแต่สถานที่ทานข้าวนะโยมแม่นะที่ปากโยมรู้แล้ว สถานที่ทานข้าวที่ โอ้โยมหลังหลวงพ่อพระเจ้าห้าพระองค์จะมีโรงทานก็เรียกว่าโรงทานนะ เรามีทางเขาจะมีคนบอกหรอกอยู่ข้างหลังนู้นแหละหนู อันปราสาทนี่ข้างหลังนี่นะโยมแม่นะ แล้วก็วันนี้ มาประมาณ1 ทุ่มไม่เกิน 1 ทุ่มครึ่ง จะมาสวดมนต์ที่ใต้องค์หลวงพ่อพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าจ้ะโยมวันนี้เรามาปฏิบัติธรรมนะปฏิบัติธรรม แล้วก็ส่วนพระคุณเจ้าที่เคารพก็นิมนต์ฉันภัตตาหารเพไม่ใช่ครับ ฉันภัตตาหารเช้าครับไม่ใช่เพลครับคือวันพรุ่งนี้นะครับตอนเย็นนี้จะเข้าใจผิดว่าโต๊ะอยู่ตรงไหนอีกนะครับ นะไม่ตอนพรุ่งนี้วันนี้ก็ฉันน้ำปานะญาติโยมก็มีอะไรก็มาถวายพระคุณโยมเล็กมีน้ำปานะไหม หรือมีแต่น้ำเปล่านะ น้ำเปล่านะ ก็ ไปรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็ โยมจะอาบน้ำหรือไม่อาบก็เรื่องของโยมแหละ ไม่อยากไปยุ่งส่วนตัวโยมหรอกมันเป็นเรื่องของโยม <laughs> แต่ว่าบอกให้ว่าไปที่ไหนแต่นั้นเอง ข้างล่างที่เรานั่งนี้คุณโยมมีห้องน้ำอยู่ตั้งเป็นร้อยห้องข้างล่างนี้นะข้างล่างที่เรานั่งอยู่เนี่ยชั้นล่างเนี่ย นะแล้วก็เราไปเข้าห้องน้ำที่พักผ่อนโยมพักผ่อนที่ไหนแล้วที่นั่งอยู่เนี่ย นะ แล้วก็ที่สวดมนต์อาตมาไม่รู้จักที่พักโยมหรอกอยู่แต่รู้จักแต่ที่สวดมนต์ ถ้ารู้มากแล้วจะโดนอีกอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ ญาติโยมทั้งหลายก็ไปรับประทานอาหารกันก่อนแล้วก็ขึ้นมาไม่เกิน 1 ทุ่มครึ่งจะได้สวดมนต์ทำวัดเย็นที่ใต้องค์พระพุทธเจ้า5พระองค์นะพระเจ้า5พระองค์ ฉะนั้นวันนี้ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างวันพรุ่งนี้ก็จะได้สืบเนื่อง จากเรื่องที่เราจะยกเสาเอกนะก็พรุ่งนี้จะได้อธิษฐานจิตร่วมกันอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับพระอาจารย์ปรมีของพวกเราที่เราเคารพนับถือนะโยมนะ
ผมขอนิมนต์ เราท่านทั้งหลายปิดทองเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าปิดทองเรียบร้อยแล้วผมขออนุญาตห่างโต๊ะนิดนึงเราจะดับเทียนชัยกันนะครับ เราจะดับเทียนชัยเดี๋ยวผมจะเมตตาขอเมตตาจากพระอาจารย์ปรมีเนี่ย ยกมะพร้าวให้พวกเรานะครับ ถ้าเสร็จแล้วผมขอห่างโต๊ะนิดนึงผมจะปิดจะดับเทียนชัยนะครับผมจะดับเทียนชัย นะครับเราจะดับเทียนชัยพร้อมกันนะครับพร้อมนะฮะ พร้อมนะครับงั้นเราจะดับเทียนชัยพร้อมกันนะครับ ผมขออาจารย์ปรมีครับเดี๋ยวอาจารย์ช่วยแจกมะพร้าวให้ผมนิดหนึ่งนะครับให้ทุกคน ผมขอดับเทียนชัยก่อน ผมขอดับเทียนชัยก่อนนะครับพร้อมไหมฮะติดทองพร้อมนะครับพร้อมแล้วนะครับ ผมขอเปิดทางนิดหนึ่ง นะครับเอาพร้อมนะฮะ นะครับ เดี๋ยวนะฮะรอแป๊บนะฮะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ นะครับ พร้อมนะฮะปิดทองเรียบร้อยนะครับ ฮะ เรียบร้อยไหมครับ นะครับ อีกสองคนนะครับ พร้อมนะครับ พร้อมนะฮะ <laughs> พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้ว เปิดทางนิดนะครับ เปิด
ตัวนี้หลีกสักนิดหนึ่ง
ห้ามกินเนื้อมะพร้าวครับให้กินแต่น้ำไม่เฉย
นี่แหละ
กินแต่น้ำ ไม่ได้เนื้อไม่ได้ครับเนื้อทิ้งเลย เอาครับพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้ว หลบข้างหน้านิดได้ไหมครับ ขอเปิดทางนิดหนึ่งนะครับ ปิดทองให้เสร็จนะครับปิดทองเสร็จยังครับถ้าปิดทองเสร็จแล้ว นะครับผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ ตั้งใจนะครับ นัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสาจวัชเชนะสุเตชยมังครังนัตถิเมสรนังอัญญัง ธัมโมเมสรนังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะสุเตชยมังคลังนัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสาจวัชเชนะโหตุเตชยมังครังเทียนอะไรครับผมเครื่องดับเทียนเครื่องดับเทียนนะครับ โอเคเก่งมากครับอย่าเพิ่งวางก่อนถ้าวางก่อนแป๊บเดียวยังไม่ปิดเลยครับแป๊บเดียวขอ1 นาทีวางก่อนนะครับวางก่อนนะครับวางก่อน ตั้งใจนะครับว่าตามผมนะ ว่าตามผมนะว่าตามผมนะครับ นะครับว่าตามผมนะฮะ โอมจินดามณี ปิยังกันตัง ยะสังทา สังกัมมัง อุปสันติ สิเนหัง มาตาปิตาวะ โอละสัง สัปปะโพวะ มหาราชา ตะวังมังโป สันตุโนทีปัง กาเลเทโวสุโป ทัสมิงกิเนวะ ทัตตวาปยังกันตัง สารีบุตโต พระวันตุเม สิทธิลาโภ ชะนานเย มณีจินดา ตะวังจะทะนัง สัพเพชนา
ยกเก้าอี้มาตัว
พหูชนาปยังมะมะ ด้วยเดชะแห่งข้า กราบไหว้บูชา หลวงปู่โกรัตเมตตา ผลไม้ทั้งหลาย เป็นยาแก่ข้า ทานแล้วหายป่วยจนสิ้น มะเร็งก็ดี ไขข้อก็ดี ขอให้หายป่วย เป็นพลังแห่งชีวิต สถิตในกายา หายโรคทั้งสิ้นภวันตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีพระวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีพระวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตา
สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต โยม
นั่งนี่
ตั้งแถวนี้โยมตั้งแถวนี้เร็วแถวหนึ่งหนึ่งแถวเร็ว อย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบไม่มารับกับพระอาจารย์บารมี
อาจารย์บารมีเกียรตินิมนต์นั่งกันครับนิมนต์นั่งโยมต้องท่านไหน
เจ้า คนนั่ง แถวแถวเดียวแถวแถวเดียวแถวเรียงหนึ่งแถวเรียงหนึ่งแล้ว
ศพ
โยมผู้ชายนั่นมาโยมผู้ชายหยิบ โยมผู้ชายหยิบแล้ว
เดินออกตอนนี้เดินออกตอนนี้เดินออกตอนนี้ออกตอนนี้ออกตอนนี้
โยมผู้ชายหยิบมาโยมผู้ชายหยิบมาเร็ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกตอนนี้
รับจากท่านอาจารย์บารมี
ออกตอนนี้ออกตอนนี้โยมออกตอนนี้
แถวเดียวน่ารักจังเลย
ออกตอนนี้โยมออกซ้ายออกซ้าย รถสวนทางกันแล้วโยม โยมตอนนี้หยิบเองเพราะว่าสัจจะวาจาว่าไปแล้วเมื่อกี้นี่ ออกตอนนี้จ้ะออกตอนนี้ออกตอนนี้ ออก เวียนกันมาตอนนี้จ้ะเวียนมาตอนนี้ มาตอนนี้มาตอนนี้
พรุ่งนี้มีเยอะพรุ่งนี้มีอีก
หนึ่งลูกหนึ่งลูกนะโยมนะให้คนละหนึ่งลูกไปแบ่งกัน ไปทานแต่น้ำนะหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย เหลือแต่เงินกับความสุขกับความรักโยมเนี่ย ใครมากันรับตอนนี้ โยมรับมาเอง อาตมาก็ไม่พูดจะว่าไงเนาะ มาตอนนี้อันไหนโยมให้ประธานได้ ประธานร่างเสาเอก สาธุสาธุโยมไป โยมมาไม่ถ้าไม่พอก็แบ่งกันกินนะ ประทิปคือใครอ่ะ ประทิปคือใครมาเอาดิ มาดิ เชิญจ้ะโยมแบ่งกันกินนะแบ่งกันทานจ้ะ แบ่งกัน ช่วยงานเต็มที่หมดแล้วหมดเลยจ้ะประทิปไม่รู้คนไหนฉันไม่รู้จักอ้าวเหรอขอมาทานขอถอนคำพูดเป็นคนสำคัญของวัดผาต้นแก้วจ้ะ ถ้าใครไม่รู้จักประทิปนอนไม่หลับนะจ๊ะ เพราะประทิปจะเกลียที่นอนคนไหนนอนไม่หลับคือ เจริญพรมาสิญาโยม ไหนล่ะมาดิ มา มาอีกลูกหนึ่ง มานี่ สามคนสามคนแจกกันไปลูก มารับทุกอย่างทุกอย่างแจกหมดแหละ หลวงพ่ออาจารย์บารมีแจกหมด ธูปเทียนได้หมดใจเย็นๆจ้ะโยมจ๋า ใจเย็นโยมใจเย็น แจกหมดแหละไม่แจกแต่เจ้าวาดโยม เจ้าวาดเอาไว้ทำงานก่อน เอาส้มต่อจ้ะโยม ส้ม ยกนั่นมาหน่อย โยมเล็กยกเทียนมีเยอะแยะ
ออกเข้าข้างๆซอยข้างๆหนีออกมา
เส้นมาเส้นหลังอะเต็มเพื่อนถนนจะแซงก็แซงไม่ได้
มะพร้าวมีอีกเยอะ พระอาจารย์บารมีมีสวนมะพร้าว
เลยลาดหลุมแก้วปุ๊บโล่งเลย
โล่ง
คือโยมพี่ชายมีสวนมะพร้าว
โอ้อะไรมันวะเนี่
ติดอยู่
แต่ไม่ได้เอา
ยไปติด
ครึ่งชั่วโมงเฮ้ย
มาเท่านั้นเองจ้ะ
ดู GPS ไว้ซอยเล็กไปได้ไหมเข้าซอยเล็กออกมานะโล่งเลยวิ่งจีเลย
ที่เอามานี่แจกไปหมดแล้วจ้ะโยมจ๋า นะไม่เป็นไรโยมเดี๋ยวตอนเย็น
โอ้เรามาตามทางนี่รถปั๊บ
จะมีของแจกอีกตอนเย็นจะมีของแจก
รถเยอะแน่นหมดเลยนะ
แตะธูปเทียนให้
โอ้แน่นตลอด
ไฟแดงหนึ่งอ่ะยาว
ลูกหลานหน่อย แตะลูกหลานหน่อยคน
200-300 เมตรอ่ะ
ใช่รถมันเยอะเลย
พวกนี้สำคัญนักเนี่ย
ติดรถไฟแดงเยอะรถเต็มหมด